กราบสวัสดีครับป้อแม่ปี้น้องครับผม วันนี้เฮาเดินทางมาบ้านขี้เหล็ก วันนี้เป๋นบ่อจั่งกิโลออกนะครับ มีป๋าเทโพ มีป๋าบึก ป๋านิล ป๋าไน ป๋าตะเพียน ป๋ายี่สก มีหมดนะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกั๋นดู วันนี้เฮาจะโจกหมานขนาดไหน จะได้เสี่ยงต๋าใด มาลุ้นกั๋นดูครับผม ว้าย กำแรกสัญญาว่าเป๋นอี้
ว้าย ว้าย อะไรเนี่ย ปลาไก่ โอ้ย ปลาไก่ เอา ปลาไก่หนูเอา
พี่ล่าป๋ามาตะเพ่พองนะพี่เนอะ
เอา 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 ลากขึ้นบก ลากขึ้นบก
จะมามัดขึ้นบก
<laughs>
แต่ยิงห้านี่ก็วันเนี่ยปลาบึกเนี่ยฮะ หน้ากากมันลงน้ำ หน้ากากมันจะว่าว่ะ แม่น มันบ่ลงน้ำ
ก่ำลังจะลงนี่ ก่ำลังจะลง
โอ้ย น้องก็ได้ตั๋ว 5 โลมีอยู่กั๋นนั่นน่ะ
ว้าย โดดออกไปเหี่ยวว่ะ ปลาสร้อย
อุ๊ย มาเข้าจับเอาเฮ้ เอาได้
มาแล้ว ป๋าอย่างนี้
มา น้องยี่สกมา
เฮ้ย ป๋ากระโห้
มา ยี่สกก็เอา
โอ้ย จระเม็ด
ตลับเมตรกะ
ไอ้จระเม็ดกิโลเท่าไหร่
40 เจ้า
ไอ้ไหนปลาตะเพียนเนาะ
เอา เก็บไว้เลย ตั๋วเดียว บึกก็คัดออกเอา
ไปแล้ว ไปแล้ว
ป๋าสร้อยนี่กิโลเท่าไหร่เนี่ย
นี่ไง
เออ เนี่ย ป๋าเนี่ยกิโลเท่าไหร่
30 ค่ะ
แล้วอันป๋ายี่สกนะ
เหมือนกัน
สร้อยตะเพียน นวลจันทร์ ราคาเต้าเดียวกั๋น
ตะเพียน 30
น้า ป๋าสร้อย
โดด
ว้าย ป๋าอย่างหัวนะ อันนี้ยี่สก
ป๋าบ้า ป๋าบ้ามาแล้ว คนก็บ้า ปลาก็บ้า มา
ป๋าสร้อยได้แม่นก่อ
เจ้า
นี่ปล่อยป๋าแอ ฮะ ปล่อยป๋ามันมา หนีละ ขยื่น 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 โอ้ย ปลาจีน นี่ไอ้อย่างแดงอำซ้ำปะ
ป๋าบ้ากะ
โอ้โห โอ้ย
ม่วนไงสู่เขานี่ม่วนนะ
โอ้จำโลดจำโลดว่ะ
ปลาหายเยาวชนที่ผมนี่
โอ้ย เจ็บหน้ากู
โอ้มาพี่อะเฮ้ย
โอ้มึงคบเอ็นกูกบกบกบเลยฮานี่
บายกระแห่ก็มาวะนะ
จำเขาเจ้ามือที่นี่แล้ว เอาโอ๊ยปากไก่โอ้ยอะไร
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วบอสบอสเล่นอย่างกับบอส บอสเธอทำอะไรอะปลาอะไรบอส ปลานวลจันทร์กูกันตื่นเต้น
ปากไก่หลวงเอาปะไอ้ไหน
เอามัด
โอเค ในปีนี้ตัวตะกี้
ปากกายจะได้
ปากกายเธออย่าง60มันก็หา
มาละปลาอะไร
มามา
ยี่สุก ปลาบ้า
หวานนะ ขึ้นโบกกันอ่ะ เอาขึ้นโบกอ่ะ บุญจัวปลาได้กัน
นี่เข้ากับสร้างเป็นของเขาแล้ว
ว้ายจู่ไปแล้วเบลออย่างไปแล้วเบลอ
ปูนไปให้ปูนให้หมด
เอ๊อย่างใดนี่ไปตั้งเนี่ยผีสื่อพุ่นมดเนี่ยมาตั้งให้ห้อง
เอาวะ
หยัง
ใช่ไหม
อือเด้อเอือ
ใช้หน้ากิโล15อันกับตมยา
กิโลตะได
นั่น
ฝาหน้า30นะ
ว้ายหวาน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 
ตลับเม็ด
แห้งขนาดเนาะ
เอาไปขายกิโลตัวนี้
แล้วสิขีด
พอแล้วบอก
เฮ้ย
โอ้ยปูเดี๋ยวแล้ว เสียดายเปิ้น ตุ่มตักนอกนี่
ก็มันปุดไปแล้วให้ทำยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมาใหม่
ไปเอาตีผงจำมา
โอ้ตั้งปลาบึกตั้งปลาจระเม็ด
เฮ้ยนี่สูดึงรถเลย
คุณแล้วว่าก้อยมาตั้ง
ได้แล้ว
เอาไหม ปลาบึกอ่ะ
ปลาบึกไม่เอา
มันตัวน้อยเนาะ
ตัวเล็กอยู่
ไม่เอา
เจ๊นั่นไปยังนะ
ปลาบ้าเหรอ
ปลาบ้าเอาอยู่ปลาบ้า
ปลาบ้าอยู่ใหญ่อยู่นะ
เจ้าปลาบ้าเอาอยู่เจ้า
ตัวมือ โอ้ปลาบ้าตัวใหญ่อะ
เจ้าปลาบ้าเอาอยู่
ฮะ เอากูได้ตัวเดียวอ้าย นี่ไหนมาตาเอาปลาบ้าใหญ่
เอาพวกป่าอย่างนั้น
ปลาผีบ้า
เอออ่ะ
ปลาบึก
เออบึกใหญ่
ไม่เอา โอ้มัน โง่มันเหรอ โง่
ปล่อยไปก่อน มีก้าหัว
ไปเลยแก้วไปจับมันเลย อยากตาย
มาแล้ว นาน ปลาหยัง
กระโห้น้อยคอยรัก
เอาปล่อยเลย ปล่อยให้มันไปโตก่อน มัน โอ้ปุ๋ยเอาปลาบึกไปบนแหมอ
ตัวอะไรอ่ะ ปลาสะโดอีก
เฮ้
<laughs>
โอ้ย
ปลาสะโดบ้านนอกบ้านนอก
โอ้ยเกือบ สักเดี๋ยว โอ้ใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ขนาดตัวนี้
โอ้ใหญ่จับ
ไปเลย
เออนั่นน่ะ
เที่ยว
เปียหางมันเลย
ใหญ่ขนาดเลย
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
แกเทโพอ่ะ
อ๋อเนี่ยที่
โอนมาแล้วปลาเทโพ
อ๋อ เอาเลยนะตัวใหญ่ขนาดน่ะ
เอากะเอากะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยแล้วไปยืนขึ้น
เอาอีกอย่างอีกก่อนเอานี่ซักก่อน
ตักหัวมันก่อน
จำแล้วกะ
กำหางมันแล้วเอาใส่หัวมันอ๋อหิงนะนะ
เอา เป็นไง
หิงโลงขนาด
เอา
ไปเข้าอย่างหิงอ้อหิงอ้อ
ต้องใส่กันแล้ว
เอาใจ นี่การเทปาสโดอย่างเดียว
เทโพเทโพเขี้ยวมัน
มีเชี่ยวกะ โอ้ย
ไอ้จับหางไว้อยู่
โอ้เนี่ยเทโพอ่ะ เขาได้ป่านนี้มันได้สักตัว มีเง่งเหรอ
เพราะว่าปล่อยหนึ่ง ปล่อยแล้วนะ
ไปแล้วนี่ใหญ่ก็ได้ใหญ่
6 โลมัน 5 โล
เอาขึ้นวนฝั่งก่อน
ว่ามันเข้าว่า ง่ายแสบละ
แล้วปล่อยยัง มาเดี๋ยวเป็นไหลให้ เอาแอบ
โอ้ยมาแล้ว
ไว้มาแล้ว
ปลาบึก
ตัวลูกมัน ลูกมันตัวเล็ก
ลูกมันไม่เอา เอาแต่แม่มันพอ
มีสักตัว
ตัวเล็กพอต้องลงเลย
นวลจันทร์ปลาบ้า
บ้าเจ้าป่าบ้า เออ
เฮ้ยหลุดไปเหรอ
นวลจันทร์
นวลจันทร์ไม่เอา ปลาสีทองมีไหม ตัวน้อยก็
ตัวมันน้อยเจ้า
น้อยปล่อยแหปลาสร้อยได้ไหมปลาสร้อย
น้องสร้อยน้องสร้อย น้องสร้อยกับกระแห
ปลาอย่างฮะหม้อกระโหอะ
ปลานินปลานิน
ว้ายปลานิลตัวใหญ่ด้วย
เอาจ้า
ตั๋วน้อยนะอ้น ไปไหน
ที่เราจับมาก็ เดี๋ยวไปนี่
ได้แล้ว
เอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปสรุปผลปลากัน ไปแง่ง ไปสรุปผลปลากันดีกว่า มาครับพี่น้องครับ ได้เวลาสรุปผลปลาท้ายคลิปของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาทายกันดูว่าเสียหมดไปเท่าไหร่ มาดูปลาเลยครับ จึงตี้เปิ้นหื้อโต๊ะคนเดียว เฉพาะเทโพเทพานี่ก็ไม่หักแล้วครับ พอแล้ว ก็ง่องก็แง่งเนี่ย
เนี่ยป๋าจาระเม็ด
ครับผม ผิดนะ
อันนี้ตลับเมตรมีสองตั๋ว อันนี้ป๋าบ้า
จาระเม็ด
แบ่งหื้อตั๋วกัน
อันนี้ป๋านิลครับ
ตั้งแล้ว ไอ้เดี๋ยวก่อน
เอาละครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลท้ายคลิปกั๋นแหมกำว่าตรงคอมเมนต์นะครับ ว่าเฮาจะได้เสี้ยงเต้าใดนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกั๋นดูตรงคอมเมนต์วันตี้อัปโหลดคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้มีอย่างแล้วขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ